สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ID ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 24 มกราคม พศ 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านี่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานนะคะ The World นะคะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ The World เนี่ยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์นะคะนะ เกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะคะ ในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ รวมถึงไพ่ The World เนี่ยบางคนมีดวงของการเดินทางไกลนะคะ เดินทางไปทำงานต่างประเทศ เดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ คนวันอาทิตย์นี้เรียกว่ามีพลังงานบวกนะคะ มีพลังงานบวกที่ดีค่อนข้างจะเยอะนะคะไพ่ The World เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาเป็นมิตรกับคนรอบข้าง มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ รวมถึงคนวันอาทิตย์เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะนะเป็นคนที่เรียกว่ามีโลกทัศน์ที่ค่อนข้างจะกว้างไกลนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ8เหรียญนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะ ในวันนี้ยิ่งขยันยิ่งมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีความอดทนมีความขยันนะคะ มีในเรื่องของการที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะ คนวันอาทิตย์นะ เรียกว่าต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนที่อยู่ตลอดนะคะ การงานวันนี้นะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ติดต่อประสานงานสิ่งต่างๆ ประสบผลสำเร็จดีแน่นอนนะคะนะรวมถึงการเงินนี้เรียกว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา มีความดวงดีโชคดีเกิดขึ้นนะคะ มีทั้งรายได้จากงานประจำแล้วก็รายได้จากโชคลาภลอยแบบฟุกๆด้วยนะคะ มีโชคจากเด็ก มีโชคจากกุมารนะคะ หรือตัวเลขจากโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะเรียกว่าใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ The World เป็นไพ่ของการได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะอาจจะมีเงินโอนจากต่างประเทศมานะคะบางคนอาจจะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอาจจะทำในเรื่องของธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักคนวันอาทิตย์เป็นความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะถึงแม้ว่าบางคนบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะหรือบางคนนะคะมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะบางคนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะสุขภาพคนวันอาทิตย์มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะอาจจะแบบนั่งในท่าเดิมๆนานจนเกินไปหรือว่ายืนเดินมากจนเกินไปนั่นเองนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเกิดขึ้นนะคะบางคนเป็นเส้นเลือดขอดก็ได้นะ บทสรุปของไพ่นะคะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะคะจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงนะคะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อนะคะนะสื่อออนไลน์นะคะ เทคโนโลยีความทันสมัยนะคะรวมถึงไพ่ The Sun นะคะนะเรียกว่าจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือนะหลุดพ้นรอดพ้นนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะโชคลาภมีนะคะไพ่ The Sun ค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข1มีเลข8และเลข9นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันจันทร์7ไม้เท้าต้องขยันต้องอดทนต้องพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ7ไม้เท้าเนี่ยวันนี้อาจจะมีในเรื่องของงานแข่งขันงานหัวงานประมูลนะคะเรียกว่า7ไม้เท้านี่ต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะไม่ว่าเราจะทำอยู่คนเดียวนะคะหรือว่ามีความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างอยู่คนเดียวนะคะขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเรียกว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงนะคะอัศวินถ้วยนะคะจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับตัวเราก็ได้ด้วยนะคะคิงไม้เท้าไม่ว่าจะทำอะไรในวันนี้นะคะจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะคนวันจันทร์นะคะวันนี้ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวในเรื่องของการงานนะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะที่อาจจะกำลังริเริ่มหรือว่ากำลังเริ่มต้นคิดที่จะทำนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะหมอฟ้ามองว่าคนวันจันทร์หาเงินเก่งนะคะขยันอดทนหนักเอาเบาสู้นะการเงินไม่ติดขัดนะคะรวมถึงนะคะเรียกว่ามักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักบางคู่บางคนนะเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของความรักด้วยนะ แต่ถามว่าความรักดีไหมสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะได้คู่ที่ดีนะคะได้คนรักที่ดีนะคะให้คำปรึกษานะคะเป็นเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะส่วนคนโสดถามว่ามีดวงของการได้พบรักไหมมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะพบรักกับคนในที่ทำงานนั่นเองนะคะนะหรือว่าพบรักกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นแหละเขาอาจจะแอบมองแอบชอบเราอยู่นะแต่เราอาจจะทำเป็นแบบไม่เห็นไม่สนใจหรือเปล่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคนวันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะน่องหน้าแข้งนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบทสรุปของไพ่นะคะไพ่เดทนะไพ่เดทขึ้นมานี่เรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะรวมถึงไพ่เดทวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะไพ่เดทเนี่ยเรียกว่าคนวันจันทร์นะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะสัมผัสไวนะคะบางคนดูลึกลับซับซ้อนนะคนวันจันทร์นะอารมณ์วันนี้เรียกว่าดูลึกลับซับซ้อนนะคะแล้วก็เหมือนที่หมอฟ้าบอกเดทกับเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำนะคะนะอาจจะรู้สึกผิดเรียกว่ารู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมาแล้วแล้วเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นั่นเองนะคะ คนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือพระแม่กาลีนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการทำบุญกับคนตายกับโลงศพก็ได้นะคะเรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ ถ้าในเรื่องของ โชคลาภนะตัวเลขจากคนตายนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1มีเลข1และเลข3นะคะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างเอามา2ใบเลยนะ มาดูนะคะคนวันอังคารได้ไพ่อะไร คนวันอังคาร The Star ความฝันความหวังนะคะนะโลกส่วนตัวสูงนะคะคนวันอังคารนะชอบเก็บตัวเงียบนะคะไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทำกิจการทำไร่ทำสวนนะคะปลูกพืชผักนะคะทำบ่อเลี้ยงปลานั่นเองนะคะ The Star ยังเกี่ยวข้องกับงาน built-in งานเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ด้วยนะเด็กถือถ้วยนะคะจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะบางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราบางคนดูซีรีส์นะคะนะบางคนช่วงนี้อาจจะติดซีรีส์เกาหลีนะคะหรือใครบางคนนะเด็กถือถ้วยเนี่ยเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ สามเหรียญการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายนะคะเรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะการงานวันนี้เรียกว่าอาจจะดูเงียบๆดูนิ่งๆนะคะนะแต่ก็มีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ใครที่ตกงานว่างงานนะคะนะถ้าออกไปหางานมีโอกาสที่จะได้งานนะคนวันอังคารบางครั้งวันนี้อารมณ์มันแบบเฉยๆชาๆทำอะไรแบบเรื่อยๆอ่ะฉันไปของฉันเรื่อยๆฉันไม่อยากทำฉันก็แค่นี้ก่อนหยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่พร้อมคุยฉันก็จะนั่งเงียบๆนะคะวันนี้ดูอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคนวันอังคาร ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าการเงินหาเงินเก่งนะคะ การเงินไม่ติดขัดมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินตัวท่านนะ หรือตัวท่านเองอาจจะไปหยิบไปยืมเงินของบุคคลอื่นนะคะ บางคนการเงินวันนี้หมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรา การซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ซื้อของแต่งบ้านใหม่นะคะ เรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักช่วงนี้ถ้าถามว่าความรักคุณมีคู่ดีไหมหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหากันนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันนะ ส่วนคนโสดเนี่ยมันอาจจะเงียบเหงาหงอยเหงาไปบ้างนะคะ หมอฟ้ามองว่ามีคนพูดคนคุยนะ แต่คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกเลยรู้สึกเหมือนกับว่าไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะหรือว่าคนที่เข้ามาจีบเข้ามาคุยกับคุณอาจจะแบบไม่แสดงตัวตนไม่แสดงสถานะที่ชัดเจนนะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่มีใครมาจีบฉันฉันโสดนะคะ The Star เนี่ยยังอ่านได้ถึงโสดสวยนะโสดสวยนะคะนะสวยเลือกได้นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันอังคารนะคะ วันนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่สี่เหรียญดูเหมือนช่วงนี้คนวันอังคารไม่ว่าจะทำอะไรจะรอบคอบวางแผนจัดการสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะเรียกว่าคนวันอังคารต้องรู้จักเก็บรู้จักประหยัดรู้จักอดออมด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ เพราะไม่อย่างนั้นการเงินมันจะแบบมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะ บางคนใช้เงินแบบตามสภาวะอารมณ์นะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ คนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1มีเลข3และเลข4นะคะสำหรับคนวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันพุธได้ไพ่อะไร คนวันพุธ The Fool นะ The Fool นี้เรียกว่าชิลๆลันลานะคะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮา เป็นคนที่เรียกว่าไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะ แต่ The Fool นะคะนะ เป็นคนที่เรียกว่ารักอิสระ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว บางคนทำงานอิสระ บางคนทำงานฟรีแลนซ์นะคะ บางคนเรียกว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตกงานว่างงานด้วยนะแต่ The Fool นะมันจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นแสงพระอาทิตย์เนาะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะ ใครที่ตกงานว่างงานนะคะ หรือบางคนนะคะ เรียกว่าการงานนะคะ work from home นะ ทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ชิลๆลันลานะคะ บางคนทำธุรกิจนะคะ ภายในครอบครัวนะคะ เปิดกิจการเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ ร้านอาหารตามสั่ง ร้านโชห่วย ร้านค้าขายนะคะ5ดาบนะคะ แต่ก็มีความเครียดนะ คนวันพุธนี่เรียกว่าน่าชื่นอกตมนะคะ ข้างนอกดูสดใสอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาแต่ภายในใจนี่มีเรื่องให้ต้องกังวลว้าวุ่นสับสนอึดอัดใจไปหมดนะคะเรียกว่าเครียดกันเลยทีเดียวนะคะรวมถึง5ดาบเนี่ยเรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานกับคนที่เขามียศมีตำแหน่งนะคะเหนือกว่าเราหรืออาจจะมีในเรื่องของงานหัวงานประมูลงานแข่งขันที่เราอาจจะยังสู้เขาไม่ได้นะคะเพราะมันอาจจะมีในเรื่องของการขาดคน support นะคะนะการขาดคนช่วยเหลือนั่นเองนะคะยังไง5ดาบก็ระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะรวมถึงคนวันพุธนะเหมือนที่หมอฟ้าบอกน่าชื่นอกตมแล้วยังเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะอะไรที่ปล่อยวางได้ต้องปล่อยวางนะเรียกว่าให้คิดบวกคิดดีเข้าไว้นะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะนะหรือใครที่ตกงานว่างงานก็เรียกว่าให้มีความพยายามในการไปหางานเนาะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้งานในสิ่งที่เรารู้สึกว่าชอบหรือว่าอยากทำนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันพุธนะเรียกว่าใช้เงินเก่งนะคะการเงินช่วงนี้มีความกังวลเหมือนกันนะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ยังเรียกว่ามักจะมีคนในครอบครัวคนรักนะคะคอย support ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักหมอฟ้ามองว่าใครที่มีปัญหากันนะคะไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังยังค้างคาอยู่นะยังรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดเนี่ยช่วงนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยนะเรียกว่ายังรักสนุกไม่ผูกพันนะคะคุยไปเรื่อยอะคบไปเรื่อยแต่ยังไม่จริงไม่จังกับใครนะคะหรือบางคู่บางคนก็เรียกว่าสถานะมันไม่ชัดเจนนะใครที่กำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่อาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธนะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ข้อเท้าข้อเข่าระมัดระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มนะคะ คนวันพุธหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคะเด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะบริวารลูกหลานคนรอบข้างจะนำพาสิ่งดีๆมาให้รวมถึงตัวเราเองต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะพร้อมที่จะพัฒนานะคะความสามารถของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของตัวเลขนะคะนะการเสี่ยงโชคนะตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะตัวเลขจากเด็กค่ะตัวเลขจากกุมารถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข4มีเลข5และเลข1นะคะสำหรับคนวันพุธค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้าง มาดูนะคะคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรคนวันพฤหัสอัศวินไม้เท้าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยขับเคลื่อนเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะเดินทางไปติดต่อประงานไปประสานงานนะคะบางคนอาจจะมีคนเดินทางมาหานะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน มีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆบางคนนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการบรรจุงานนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบการแข่งขันจะประสบผลสำเร็จนะคะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะเรียกว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานั่นเองนะคะเก้าดาบนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องเครียดอยู่บ้างนะคะเก้าดาบนอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะนอนหลับหลับตื่นตื่นในช่วงนี้มันเป็นความกังวลภาวะพะวงนะบางคนอาจจะแบบกำลังเตรียมตัวในเรื่องของการสอบแข่งขันหรือเปล่านะคะเลยเรียกว่าอาจจะเครียดนะคะในช่วงนี้บางคนดูหนังสือหนังหามากจนเกินไปนั่นเองนะคะเรียกว่าเลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะยังไงก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะการงานดีค่ะประสบผลสำเร็จดีนะส่วนการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันนะใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะเรียกว่าถ้าอยากมีอยากได้อยากซื้อนะคุณต้องดูแบ็คลิสต์ของตัวเองด้วยนะบางทีมันอาจจะไม่ผ่านนะคะหรืออาจจะต้องวางเงินดาวสูงนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังคาราคาซังนะรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะเรียกว่าความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยนะบางคู่บางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะบางคนด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะทำให้ความรักอาจจะแบบห่างเหินหมางเมินกันบ้างเกิดความไม่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆลิ้นกับฟันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะสุขภาพเหมือนที่บอกดูแลตัวเองด้วยนะคะสายตาความดันไมเกรนนะคะหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะตัวเราอาจจะมีดวงของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บทสรุปของไพ่นะสามเหรียญสามเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินการหมุนเงินการหยิบยืมเงินนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับ โรงรับจำนำด้วยนะคะนะบางคนสามเหรียญเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการค้าขายนะการค้าขายการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์การติดต่องานนะคะในช่วงนี้ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะมีเลข6มีเลข1มีเลข9และเลข3นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์สี่เหรียญนะคะช่วงนี้จะทำอะไรดูเหมือนจะรอบคอบนะรอบคอบมากขึ้นนะคะรักและก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่รวมถึงสี่เหรียญเนี่ยรู้จักเก็บรู้จักประหยัดรู้จักอดออมมากขึ้นนะคะราชินีถ้วยนะคะช่วงนี้ดูเหมือนกำลังคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะหรืออาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะในช่วงนี้รอคอยข่าวดีจากทางไกลนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะรวมถึงนะคะจะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะจะได้อาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศค้าขายในโลกออนไลน์นะคะสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ รวมถึง2ไม้เท้านะคะช่วงนี้คนวันศุกร์จะทำอะไรควรจะมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยด้วยนะใครที่อยากจะทำธุรกิจนะคะบางอย่างเพิ่มนะคะก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะเรียนรู้นะคะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีในตอนนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่เรียกว่าการเงินนะคะการเงินใครที่รอเงินจากทางไกลหรือว่ารอเงินจากต่างประเทศนะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะจะมีเงินเข้ามานะคะแต่การเงินก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะการเงินเรียกว่าเอาตัวรอดได้นะคนวันศุกร์นะคะ เรียกว่าไม่ติดขัดมีคนช่วยเหลือถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลกันดีได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะบางคนความรักอยู่ห่างไกลกันแต่หมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะส่วนคนโสดใครที่รอรักดีๆนะคะรอคนดีๆเข้ามานะคุณต้องเปิดใจด้วยนะคะนะคุณต้องเปิดใจด้วยคุณจึงจะมีโอกาสที่จะได้พบรักดีๆนะคะมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะสุขภาพคนวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะนะปวดศีรษะ บทสรุปของไพ่นะคะ10ไม้เท้าช่วงนี้ออเดอร์เยอะนะใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะคะ รวมถึงใครที่ค้าขายนะหมอฟ้ามองว่าคุณควรจะมีในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีนะคะนะแก๊ป นะคะนะการส่งอาหารแบบเร่งด่วนอะไรแบบนี้นะ เรียกว่าต้องมองในเรื่องของการส่งอาหารหลายๆช่องทางนะคะ10ไม้เท้านี่เรียกว่าการงานโดดเด่นนะแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะมีงานเยอะมีงานมากความรับผิดชอบสูงเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะแต่มีไม่มากนะคะคนวันศุกร์ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข4มีเลข0มีเลข2และเลข1นะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์คิงดาบเลยนะ คิงดาบนี้เป็นไพ่ของความเหนื่อยนะต้องอดทนนะคะนะต้องบากบั่นต้องมุ่งมานะนะคะเรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำเองนะคะคนวันเสาร์เป็นคนที่บางครั้งไม่ค่อยจะไว้วางใจใครนะมอบหมายงานให้คนอื่นเขาทำแต่สุดท้ายตัวเองก็ต้องไปทำเองอยู่ดีนะคะการงานมีความมั่นคงดีนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหน่วยงานราชการด้วยนะคะสี่ดาบนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่าสี่ดาบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการรอคอยนะ รอคอยการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่รอคอยบางสิ่งบางอย่างการงานมันอาจจะดูแบบนิ่งๆเงียบๆไปบ้างนะคะในช่วงนี้ เด็กถือดาบก็มานะตระกูลดาบทั้งนั้นเลยนะคนวันเสาร์วันนี้นะคะเรียกว่า คนวันเสาร์ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันการมีปัญหากันการมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะเรียกว่าบริวารลูกหลานคนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะหรือตัวเราเองมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะ วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะข่าวที่อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับตัวเราได้นะคะการงานก็ต้องรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารดูให้ดีดูให้รอบคอบอ่านให้ดีนะคะจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะเรียกว่าวันนี้งานเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะนะต้องอดทนต้องสู้นะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินในการแก้ไขปัญหาให้ใช้สติปัญญาอะไรที่นิ่งได้ต้องนิ่งอะไรที่เฉยได้ต้องเฉยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันเสาร์นะลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะโชคลาภลอยไม่มีนะคะคุณนะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้ด้วยตัวเองหาด้วยตัวเองพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะคะรวมถึงคนวันเสาร์มักจะขอใครไม่ค่อยเป็นนะขอใครกินไม่เป็นนะคะปากแข็งนะ ส่วนในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะคนวันเสาร์นะรักแรงเกลียดแรงนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะอาจจะเกิดการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาบ้างนะคะอย่ามีทิฐิต่อกันนะคะเรียกว่าต้องหันมาเอาใจใส่ดูแลความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้นนะคะเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพคนวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของช่องปากช่องฟันเหงือกบวมการขูดหินปูนนะคะแล้วก็ระมัดระวังของแหลมของมีคมนะคะ หรือวันนี้คนวันเสาร์อาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวด้วยนะ อ่ะจับมาบทสรุปก็ยังได้ราชินีดาบนะคะวันนี้คนวันเสาร์นะ เรียกว่าการงานเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะหรือตัวเรานะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำเองนะคะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามานะเรียกว่าไม่เกินความสามารถของคุณนะคะคุณสามารถที่จะควบคุม control ได้นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะโชคลาภไม่มีนะคะไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะ คนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับเด็กเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะเรียกว่าให้แนะนำว่าให้ทำบุญกับเด็กเนาะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะให้กับชาววันเสาร์นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่เลข1เลข4เลข1และเลข1นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ